สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย เจ็ด สีนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เสียงไม่ค่อยมีนะครับพามวยไปชกที่อุบลเมื่อคืนสามตัวนะครับ ไปสองทุ่มกลับที่ห้าเลยนะครับเมื่อคืน มาดูมวยคู่แรกของรายการนะครับยอดนาทีประดุงชัยมวยไทยยิมพบกับทางด้านโชคพิชิตโชติบางแสน สองคู่แรกนี้ก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นนิติกรสวนน้ำทันคีรีพบกับทางด้านเป็กปตททองทวี คู่ที่สามคู่รองเวกรายการวันนี้นะครับเป็นเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินพบกับทางด้านมังกรทอง เพชรเกียรติเพชรพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ แล้วคู่เอกรายการนี้ก็จะเป็นเพชร ผ้าเบรกคอมแพค พบกับทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจต้งปราจีนพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับ นี่คือคู่มวยในวันนี้ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นยอดนาที กับทางด้านโชคพิชิตมาหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เท่าพิกัด นิติกรกับทางด้านเป็กปตททองทวีมาหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เท่าพิกัดนะครับ เพชรเก้าล้าน มาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสองลดไป ศูนย์จุดสอง มังกรทองมาเท่ากันครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสองลดไป ศูนย์จุดสอง เพชรมาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์เท่าพิกัดเพชรรุ่งเรืองมาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสองลดไป ศูนย์จุดสองนะครับ นี่คือน้ำหนักมวยเมื่อเช้าต่อไปมาดูไม่รักไม่ชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นยอดนาทีตัวนี้อาวุธหลากหลาย ฉลาดรวดเร็วฝีมือดีนะครับ ส่วนโชคพิชิตเนี่ยหน้าเสือดีไฟสุดท้ายนี่พลิก เอาชนะกู้ชกมาแบบราคาแพงนะครับ โชคพิชิตหนักแรง หน้าเสือดีคู่นี้เบรดเปิดมายอดนาทีเป็นต่อ หน้าลงทุนรองเป็นทีเด็ดในรายการเลยนะครับโชคพิชิตโชคบางแสน ผมมองว่าตัวนี้ ถ้าขึ้นมาเป็นรองต่อยดีมากวันนี้น่ารองครับ คู่ที่สองนิติกรสวนน้ำทันคีรีเข่าแหลมแทงเจ็บ ฝีมือดีฉลาดนะครับ ฟอร์มสดด้วยเจอกับเป็กเป็กขวางหน้าดันแทงจากยโสธรนะครับซ้อมอยู่ที่ เสรภูมิ วันนี้นะครับคู่นี้ใกล้เคียงกันผมก็ยังชอบไปที่ความแข็งแกร่งนะครับลูกขวางหน้าดันแทงของเป็กปตททองทวีวันนี้น่าติดตามครับ คู่ที่สามครับเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินตัวนี้ตัวนี้เข่าในแข็งแกร่งเดินจับเดินตี คู่ชกคือมังกรทองสิทธิ์นายกทวีปตะพงเดิมนะเพชรเกียรติเพชรแต่ชกจากบุรีรัมย์ตัวนี้เข่าในแข็งแกร่งเช่นเดียวกัน คู่นี้ใกล้เคียงกันมากเข่าเจอเข่าแต่ว่าความมั่นคง ความน่าเชื่อถือของมังกรทองมันน้อยนะครับ แต่ว่าวันนี้ถ้าเป็นรองน่าลงตัวรองครับผมชอบไปที่ มังกรทองเพชรเกียรติเพชรเข้าแล้วอย่าลืมบอกตัวบังทุนนะครับ เพื่อนรายการวันนี้ครับเพชร พระรันชัยเตะต่อยหนักแรงทุกลูกเจอกับเพชรรุ่งเรืองสจตุ้งประจีน เพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณออสตึกแดงตัวเดียวกันครับสูงยาวคอแหลมแทงเจ็บอาวุธหลากหลายอยู่ที่เพชร ส่วนเขาในแข็งแกร่ง นักชกรุ่นพี่อยู่ที่เพชรรุ่งเรืองคู่นี้ชอบไปที่เพชรรุ่งเรืองสจต้งปราจีน วันนี้น่าติดตามครับ สรุปมวยรักและชอบวันนี้คู่แรกรองไปที่โชคพิชิตโชติบางแสน คู่ที่สองชอบไปที่เป็กปตททองทวีขวางหน้าดันแดงแข็งแกร่งกว่า คู่ที่สามชอบไปที่มังกรทองเพชรเกียรติเพชรและพิท้ายรายการโดยเพชรรุ่งเรืองสจต้งปราจีน ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับผมในคลิปหน้าสวัสดีครับ